ช่วงยามมื้อเช้า กวดตาดนิดนึงเพราะว่ามันนั่น เมื่อวานลมแห้ง ว่ามันสิได้พ้อพายุฤดูร้อนก็บ่พ้อ มันร้อนแห้ง ก็บ่ตกให้ เป็นอย่างบุญอย่างคุณก่อนบุญบ่เวทแน่ก็บ่ ฝนก็ได้ ใบไม้ก็ช่วงเดือนสี่ ช่วงเดือนสี่ใบไม้กำลังโลน บางต้นก็ โลนหมดแล้วก็เลยโป่งกันไม่เป็นสีเขียวแน่แล้ว ไม่ดูต้นดูนะ มันโลน จนว่าโป่งไม่แล้ว เอาบุญเจ้าของไผมันไผเพิ่นล่ะ ถือว่าบวชเข้ามาในศาสนาแล้ว บ่มีกิจแนวอื่นที่ได้เฮ็ด ก็คือมา กวาดวิหารลานเจดีย์ ทำประโยชน์ตน ให้ถึงพร้อมประโยชน์ท่าน ประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์ตนคือการศึกษาคือการประพฤติปฏิบัติ ประโยชน์ท่านคือการนี่แหละเสียสละประโยชน์เฮ็ดให้เบิ่งทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นในสัมผัส การเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่คุณงามความดีพระคือการเสียสละเนี่ย ศีลสมาธิก็จะเกิดขึ้นนำ ปัญญา ศีลสมาธิปัญญา เป็นงานเพื่อส่วนรวม ส่วนรวมนำเป็นอย่างหนึ่ง ที่แน่ๆคือประโยชน์เจ้าของ ประโยชน์ในการสร้างบารมี เอาบุญเป็นที่ตั้งเอาศีลเป็นที่เพิงเอาปัญญาเป็น จุดเป้าหมาย คือการชำแหละนิเพทะ ชำแหละออกจาก เปียกไข่คืออวิชชา คือโมหะ ชำแหละออกให้มันหลุดออกจาก ห่วง ของวัฏสงสาร นี่คือทำหน้าที่ วางได้บ่ส้น
อัน พุทธยามใด
พุทธส้วมบ่
ครับ พุทธสิสั่งกัน หินสั่งทรายมาเสียแผลไว้อาจารย์เก็บทำมันมาเลย
เออ เราสั่งเลยเหรอ
นะ
ก็สิเฮ็ดบ้านบ่
เขาก็เฮ็ดเทปูนนี่ครับ
โอ้เฮ็ดไปเลยไปเลยให้พระอาจารย์เฮ็ดไปเลยล่ะแต่ว่าขุดส้วมซื่อ
เด้ จังว่าล่ะคือบ่
มันยากนำตัวนี้อยู่เมื่อวานน่ะ
โอ้ ตัวนี้แล้วตัวเนาะ
แม่น
ไม่ค่อยปีนี้แม่นนะ
พ่อสั่งมาเลย ให้ติดต่อได้เด้อ
ครับ ยังได้ชื่อเลยครับ
ว้ายก็ย่างละหลายๆรถ
ฮะ
หลายก็ได้แฮ่งดี
หาใจพี่เนี่ย เฮ้ย
ย่างละ
ปัจจัยบ่หลายเนาะ
เออเอามารถพอเอามารถอิฐหินปูนทราย
ครับ
พอได้แอมแปะนะ
บ่ได้เทหลายปูนเทจักถุงหนึ่งสองถุงก็ได้
อ้าวเดี๋ยวมันเสียพระมัน กินได้น้ำผู้มีนั่นล่ะ
บ่มีเลย
อ้าวเนาะ ยังไงก็สิอาศัย
โอ้ยงานเนี่ยยังนอน เฮ็ดได้ปีหน้าสิ
ฮะ ปูนพังเข้าไปข้างใน นี่คือสิไปใส่สำนันหนึ่งอันดินน่ะ
หินน่ะว่านบอกเขามาใส่ไปอีก
ย่างไปเบิ่งโอ้ยไปเฮ็ดคือคนขี้คร้านเพิ่นน่ะ
เสียเขาไปทางมาอีกอยู่บอกร้านผมก็ยากบ่ได้เด้อ
ปูนสาดเข้าไปในฮอดกำแพงพุ่นน่ะ
ผมก็ชอบมาตัดไม้เขายากอยู่ไม้ไฟ แค่นะ
รถพยมเตรียมหมดเด้อน่ะ
บ่เต็มดอก
นั่นล่ะอัดสาดเข้าไปอีกที่ดินน่ะ
คันเฮ็ดขืนเขาเจ้าไรก็บ่ได้เดี๋ยวเขาจะด่า
บ่เอาไปเลยเอาเข้าไปข้างในพุ่นน่ะมันสิเป็นเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่อยู่เด้น่ะ
ครับ
คือบ่หมายถึงว่า
ต้องเฮ็ดมันเต็ม
มันสิยุบลงอีกอยู่
เดี๋ยวต้องเฮ็ดมันเต็มเข้าไปในกำแพง
ปูนเข้าไปฮอดกำแพงพุ่นสาดเข้าไปกำแพงน่ะ
เดี๋ยวบ่หันมันก็สิหาบ่เต็มมันก็สิยากอยู่เนาะต่อไปหน้าเนาะ
แม่น เอาไปเลยไปย่างไปเบิ่งว่านนี่โอ้ยพยาบาลมาเฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ดเล่นอยู่เนาะนี่
ว่าให้หลานมาเฮ็ดนี่มันก็บ่มาแม่
อย่าไปหาใส่มัน
โอ้ยผมก็ยากของผมผู้เดียวเนาะ
บ่แม่นให้ผู้อื่นมาเลยจ้างผู้ใดไปจ้างมันเลย
เด้
จ้าง300 บาทมึงเอาดินเข้าข้างในนี่ว่าซั่นเข้าข้างในพุ่นน่ะเบิดไปเลยไปฮอดไปในพุ่นน่ะ
เออเดี๋ยวสิบอกหามันมาพากันมาเฮ็ดดอก
บ่มันจ้างผู้ใดก็ได้
เอิ้นหมู่มันมาเฮ็ดดอก
ว่าจะไปจ้างหลานเจ้าของมันใช้บ่ได้
โอ้ยหลานเจ้าของมันก็สิอาศัยหมู่ตัวมันเฮ็ดเนาะ
หมู่มันเฮ็ดบ่แล้วมีนั่นแหล้ว
เฮ็ดให้มันแล้วจากกันตัวนี้แล้วมันแล้วเลย
ใช้ผู้ใหญ่พุ่นน่ะ เด็กน้อยบ่เป็นก้าวเด้มันเฮ็ดนี่มันมีที่แล่นหนี
ว่าหา ว่าครับ หายใจลำบาก ครับ
<laughs>
หยากากซากอยู่พระอาจารย์ครับ
เด้
พูดน่ะมันบ่มื่นดอก พระอาจารย์บายมันต้องพูด หยากากซากอยู่
หญ้ากากซากนี่หมายความว่าดีหรือบ่ดี
มันก็ดีแล้วครับมันบ่อันนั่นเนาะมันบ่มื่นเนาะ
อ๋อ เออ
ถ้าเกียงเหล็กเขาขัดเนี่ยโอ้ยมื่นแท้
อืม
อันนี้เป็นเกียงพลาสติกเขาลูบซื่อๆเนาะลูบแจ้งหน้าให้มันน่ะ น้ำมันซื่อ
เจ้าเอาแบบออกไปล้างได้บ่เนี่ย เนี่ยซุมนี่ ว่าไงไว้ ถือมาไว้พี่ได้ซุ่มแบบซุ่มนี่นะ เพราะว่าเขาสิได้ล้างเขาสิไปเฮ็ดก่อสร้างต่อไปเด้น
เขาจะเคาะออกก้อนแล้วพระอาจารย์
เออ
เร็วเร็ว เอามาคนละหัว มันนะ แล้ว ปูนมันไหลเข้า
ย่างเลาะเบิ่ง เทแล้วเมื่อวานนี้
แสดงว่า
บันทึกความดีตัว
มันอัน ดินมันยุบ
บันทึกความดี เนี่ย แต่ละมันแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยเขาเจ้าเทฟุตบาท เทฟุตบาทเพื่อให้ ตีนอุโบสถโอ้สีเขียวหย่องเลยงาม พื้นปูนนะ
แต่ว่าดินมันยุบพระอาจารย์ครับ ดินมันยุบของร่องน้ำ มันเลย แตก
อ๋อ นี่ เห็นนะถาวรอยู่ดอก เนี่ยสูจะไปย่อใช่ไหมล่ะ หมาใช่ไหมล่ะ นั่นหนาถาวร นี่แหละตัวบุญใหญ่ การเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่แหละ คือการกระทำ ศาสนาพุทธศาสนาของการกระทำ ทำ ดีก็ได้ดีนี่แหละ ได้เพิ่มขึ้นคือ การงาน การได้การงานได้กำลัง ได้กำลังในการเฮ็ด แล้วก็ได้วัตถุสิ่งของเพิ่มขึ้น เนี่ยตัวบุญใหญ่ เนี่ยตัวเอิ้นว่าตัวบุญใหญ่ กระทำ ทำให้มีทำให้เป็นเนี่ย นี่มันก็เป็น ออกมาเป็นรูปธรรม แล้วนะ สิ่งของต่างๆออกมากลายเป็นรูปธรรม รูปธรรม บ่แม่นแต่การเว้าซื่อๆลงมือทำลงมือเฮ็ด มันก็เกิดผลขึ้นมา เกิดผลกลายเป็นรูปธรรมขึ้นมา เนี่ย มันได้ทั้งกำลังได้ทั้งความสามัคคี ได้ทั้งวัตถุสิ่งของเพิ่มขึ้น กำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังบุญ แล้วก็พละ พละก็คือศรัทธา ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาให้เพิ่มขึ้น ด้วยการเฮ็ดเจ้าของการเอาบุญนำ ตัวเฮา เนี่ยอัปเดต การสร้างบุญสร้างบารมี